สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Polyheart Channel นะครับ วันนี้เราก็ได้รับภารกิจจากหมอแม่นะครับ ให้ไปดูสวนนะครับ เพื่อไป ตรวจงานที่ ผู้รับเหมานะครับได้ทำไว้ แล้วก็จะรีวิวให้ดูด้วยว่าช่วงนี้เรากำลังจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ที่สวนของเรา แต่ตอนนี้โอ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 ้ทางไปหลุมมากเลย โอเคเดี๋ยวคือตอนที่เราจะไปเนี่ยคือไปสวนใช่ไหมใช้เวลาเดินทางประมาณ 25-30 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้ขอเวลาขับรถแป๊บแล้วเจอกัน
A few moments later.
เรากำลังเดินทางไปสวนนะครับอันนี้ทางอาจจะ ขรุขระนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะรอเขามาทำทางอีกทีหนึ่งเป็นทางสาธารณะนะครับ ก็ผ่านมา นี่ที่เราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อันนอ ชืบ อันนา เอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสวนของเราแล้วดูอุ๊ยเหยียบอะไรอะ อันนี้สวน ก็คือที่ใช่ไหมที่เราเรียกว่าสวนเนี่ยก็คือตอนแรกอะมันเป็นสวนยูคาใช่ปะแล้วก็เราก็ตัดออก ให้หมดแล้วเราก็จะทำอันนี้ ที่เห็นตรงนู้นต้องซูมไหม นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอันนี้ก็คือจะเป็นห้องพักที่เรา ออกแบบแล้วก็สร้างไว้นะครับก็คือตอนนี้มีอยู่ประมาณ10หลัง10หลังแล้วก็จะมีลานสเก็ตด้วยเนี่ยเราจะพาไป เล่นสเก็ตนิดนึงให้ดูว่ามันมี หนทางยังไงเขาเรียกหนทางแล้วมันมี เส้นทางแบบไหนสเก็ตของเราที่เราจะคิดไว้นะครับว่าจะเป็นแต่ตอนเนี้ย ทำได้ประมาณ 5% แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่มีคนงาน นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปโอ้ตอนนี้ลงเนิน งั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปดูอันนี้ก่อนดีกว่าไปดูบ้านพัก ไปเลย ฟึบ นี่ครับบ้านพักของเราเห็นรถอันนี้ก็คือ รถบดทุกคนเคยเห็นรถบดปะ รถบดเนี่ยมันก็จะอันนี้แต่คันนี้จะเป็นคันเล็กหน่อย ก็การบดอะมันไม่ใช่แบบว่าบดอย่างเดียวแบบไหลไปอย่างเดียวมันจะแบบว่ามีการสั่นสะเทือนอะตึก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  แบบนี้ด้วยทำให้มันแน่นขึ้น อันนี้ก็ซื้อมาเพื่อเนี่ยจะบด ก็สามารถที่จะบดรอบๆนี้ได้แล้วก็จะบด ไอ้ตรงลานสเก็ตนู้นได้ตรงนู้น เพื่อให้พื้นมันแน่น อันนี้ก็คือรถแมคโครเราที่ แหลกหลุดนะครับ ก็ต้อง มาใส่กันเองอีก แล้วพาไปดูนี่ อันเนี้ยที่เห็นอยู่อ่ะมันเป็น สองห้อง เห็นไหมอันนี้เห็นระหว่างห้องไหมก็คือเป็นสองห้องติดกันนะครับ คือเอาตูดไม่ใช่เอาตูด เอาท้ายมาติดกันนะครับเพื่อที่จะได้เนี่ยมีพื้นที่ในการใช้สอยมากขึ้นรถก็จะเข้าทางนู้นสามารถที่จะวนได้ เดี๋ยวเราให้ดูรูปแบบบ้าน ลักษณะอันนี้ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นใช่ไหมว่ามันเขาเรียกว่านอร์ดิกก็เป็นสไตล์แนวยุโรปอ่ะ ก็คือลักษณะนอร์ดิกใช่ไหมเนี่ยดูให้ชัดๆมันจะเป็น เนี่ยหน้าจั่วที่เวลาองศาของมันจะอยู่ที่ 40-30 องศาเนี่ยในการที่จะลาดขึ้นไปแล้วก็ เนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยมันจะไม่มีชายคา เพราะว่าทางฝั่งประเทศยุโรปใช่ไหมเวลาหิมะมันตกแล้วมันจะมาหนักตรงบริเวณนี้แล้วมันจะสามารถทำให้หักได้ ฝั่งโน้นเขาก็จะไม่มี แต่ถ้าของเราอ่ะคือเอามามันก็จะมีเรื่องปัญหาน้ำรั่วซึมอันนี้ก็มีมันช่างก็ต้องทำให้ดีๆหน่อยแต่ก็อาจจะซึมได้ภายในอนาคตก็ต้อง ว่ากันอีกทีแต่เอาสวยไว้ก่อน นี่ข้างๆ ตรงนี้ด้วยก็จะมีโรงรถ เป็นโรงจอดรถ ที่ เพิ่งเทปูนเสร็จเมื่อวานนะไออันเนี้ย ก็จะเป็นหลังคาไอตัวหลังคาเนี่ยคือเป็นหลังคาเมทัลชีต แล้วก็เห็นนี่ไอ ขาวๆไอมันไม่ขาวๆเหลืองๆอ่ะ เขาเรียกว่า พิวโฟม ที่แบบว่าถ้าเป็นเมทัลชีตปกติเห็นไหม มันจะไม่มีไอโฟมตรงนั้นแต่อันนี้มันเพิ่มโฟมขึ้นมาเพื่อกันความร้อนแล้วก็ ทำให้ไม่มีเสียงเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะลดเสียงลงแต่นี้มันก็จะมีหน่อยเพราะว่า มันก็แพงนะถ้าเอาโฟมมาใส่อ่ะก็จะแพง โดยตัว บ้านนะเราจะใช้อิฐคือมีผสมทั้งอิฐมวลเบาแล้วก็อิฐไอ้น้ำเงินน้ำเงินไม่รู้มันเรียกว่าอิฐอะไรก็อิฐธรรมดานั่นแหละ เพราะว่าถ้าอิฐมวลเบาเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะมันเป็นวัสดุที่เบามันก็จะยกได้ง่าย อะไรได้ง่าย เราเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันดีกว่าขนาด ของบ้านนี้ใช่ไหมจะน่าจะกว้างอยู่ที่4เมตรแล้วก็ยาว6เมตรแต่ยาว6อ่ะมันไม่ได้เริ่มจากข้างหน้านะยาว6มันจะเริ่มจากตรงประตูไป ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยจะยาว 1.5 พอ มาดูข้างใน เดี๋ยวไปห้องอื่นดีกว่าห้องนี้มัน ห้องนี้มันอันนี้ ครับที่บอกก็จะมีเนี่ยจะมี10ห้องที่มาทำไว้ ห้องนี้ก็ได้ อุจุ เข้ามาใช่ไหมห้องนี้ ก็จะมีหน้าต่างนี่ก็จะขนาด50 แล้วสูงก็150ก็เป็นหน้าต่างยาวๆเฮ้ยไงเท่ปะ อ๋อ นี่แล้วก็ประตูเข้ามาก็ประตูทั่วไปก็จะเป็น80 คูณ 2 เมตรนะครับ ก็จะมาแล้วก็มีห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำนี้ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นิดนึงนะครับจะเป็น2 เมตรคูณ 2.5 เมตร ดูข้างในห้องน้ำเห็นปะ ก็จะมีช่องระบายอากาศเดี๋ยวภายในก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดก็มีชักโครกปกติแล้วก็อ่างล้างหน้า นะครับแล้วฝ้าเนี่ยไอตัวฝ้าเนี่ยเราให้สูงจากพื้นเนี่ย 2.9 เมตร มันก็ถือว่าสูงอยู่แล้วก็ตามคาเฟ่ทั่วไปที่เขาใช้ทรงนอร์ดิกอ่ะแล้วเขาเปิดโล่งอ่ะ มันจะกินแอร์แล้วก็มันจะเย็นช้าด้วย คือถ้าเรามาทำห้องพักเนี่ยแล้วมันน่าจะเปลืองไฟมากแล้วมันก็ที่บอกมันจะเย็นช้ามันก็จะไม่ทันใจนะครับ เรามาพักก็จะได้แบบว่าแอร์เย็นเร็วนิดนึง แล้วก็เลยใช้เป็นฝ้าแบบฝ้านี้ฝ้าเป็นแบน ฝ้าแบนธรรมดาฝ้าเรียบ นะครับ อันนี้คือไอ้สีขาวๆนี่ยังไม่เสร็จนะคือเหมือนเขาแบบว่า ไม่รู้เขาเรียกลง เคลือบไว้ก่อนมั้งอันนี้ไม่แน่ใจ อันที่เห็นอันนั้นก็คือแทงน้ำนะครับแทงน้ำที่เอามา ใช้เนี่ยใช้ปูนมันก็ต้องมีน้ำใช่ไหมก็มาผสม อันนี้ก็จะเป็นถังส้วมใช่ไหมเวลา ผ่านจากนั้นแล้วก็มาลงถังแซด ที่จะแบบว่า ใช้เขาเรียกว่าอะไรวะมันจะเป็น ที่เก็บ นั่นแหละเก็บไอ้สิ่งปฏิกูลอ่ะเป็นกากอาหารแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ที่สามารถที่จะย่อยพวกนี้ได้ แล้วมันก็จะเหลือน้ำ น้ำก็จะถ้าน้ำเต็มมันก็จะมาใส่ บ่อเกอะอีกอันนึงแล้วก็จะไหลต่อถ้ามันเต็มแล้วก็จะไหลต่อลงไอ้ทางสาธารณะ นะครับ เราให้ดู อันนี้ ฝั่งนี้เขาอันนี้แล้วเขาอันนี้แพงนะครับทำไมอ่ะนั่งร้านนี่อะไรครับเนี่ย ต่อไปก็คืออันนี้ใช่ไหมเขาจะเอาฝ้ามาตีข้างบน ก็เนี่ยเป็นโครงประมาณนี้ คือข้างหน้าเราก็อาจจะมี การตกแต่งเอา เหมือนอะไรมานั่งเป็นเก้าอี้หรืออาจจะไอ้ตรงผนังก็อาจจะ มาทำเป็นหน้าต่างหลอกๆเอาวางเลขห้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็คือวันนี้ใช่ไหมแม่ให้มาตรวจงานเราก็จะดูว่า งานปูนสำหรับงานปูนนะว่ามันมีอะไรที่จะต้องแก้ไขหรือเปล่าอะไรที่มันยังไม่เรียบร้อย ถามว่าดูเป็นไหมก็ เป็นก็ได้ตามสัญชาตญาณดูว่าเอ๊ะทำไมอันนี้มันแปลกๆโอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวขอดูงานก่อนแล้วก็จะเดี๋ยวจะพาไปดู ลานสเก็ตโอเคไป ต่อไปนะครับเราก็จะพาไปดู นู่นลานสเก็ตคือจะอยู่ตรงบริเวณนู้น แต่ข้างบนอ่ะก็คือจะเป็นไม่ใช่สิอันเนี้ยลานสเก็ตเขาเรียกว่าเป็นที่จะเป็นพื้นแฟลตอ่ะพื้นเรียบราบก็อาจจะมี bowl หลุมแต่ ที่แบบว่าเอาไว้ ขับไปขับมาข้างในแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำหรือเปล่า ก็คือเบื้องต้นอ่ะตอนเนี้ยเราได้ทำเขาเรียกว่า pump track คือวัสดุที่เราทำนะครับเราก็จะทำมาจาก ปูน มันง่ายต่อการ เขาเรียกไงง่ายง่ายกับเรามากกว่าปกติใช่ไหม คือที่ทุกคนเห็นอ่ะมันจะเป็นเขาเรียก เป็นยางมะตอยมันจะเป็นแอสฟัลติกอะไรเนี่ยไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน ก็คืออันนั้นมันจะต้องใช้คนเยอะพื้นที่หรืออะไรเงี้ยมันจะต้องเตรียมไว้ดีอยู่แล้วอันนี้คือเราค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ปรับตามความพอใจของตัวผมเนี่ยใช่ ว่าอยากได้แบบไหนพอขึ้นแบบไว้แล้วอนาคตอาจจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะยากแล้วก็เลยต้องทำแบบปูนไป เดี๋ยวเราให้ดูก่อน นี่ เห็นในกล้องเห็นป่าวะอันนี้ก็จะเป็นแบบขึ้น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  แบบนี้ที่เราได้มาอัดบดไว้ใช้รถบดเมื่อกี้มาทำไว้นี่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ แบบที่เราจะใส่ไว้ตรงข้างๆนะเห็นไหม ข้างๆขึ้นแบบ แล้วก็ไอ้ก่อนที่เราจะเทปูนอ่ะข้างใต้มันจะมี เป็นเขาเรียกเป็นไวเมดเป็นปกติไวเมดใช่ปะ คือไวเมดมันจะเป็นเหล็ก สมัยใหม่มันจะเป็นเหล็กเป็นตะแกรงเนี่ยแล้วก็มาทำเพื่อที่จะให้ปูนอ่ะ มันยึดเกาะกันแน่นๆแต่ตอนเนี้ย ก็คือเราจะใช้เป็น ไม้ไผ่เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะทำเป็นไม้ไผ่แล้วแบบ มันก็ จะ แน่นเหมือนกันมันจะทนเหมือนจะทนมากกว่าเหล็กมั้งถ้าเหล็กมันจะเป็นสนิมได้แต่ไม้ไผ่เนี่ยถ้าเอามาอีกทีนึงมันก็จะเขียวอยู่งั้นอ่ะ อันนี้พ่อบอกนะ เดี๋ยวเราจะพาดู นี่ ตอนนี้คือจะเป็นจุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ไหลไปนู่น แล้วคือมันจะไปเป็นแบบว่า อย่างที่เราเดินผ่านมามันจะไปนู่นออกมา แล้วก็ออกมานี่ แล้วก็ออกมานี่ แล้วก็วุบ ไปต่อ ก็คือ มันจะแบ่งเป็น2ทางถ้าใครไปต่อก็ไปเลนนี้ได้ถ้าใครจะหยุดก็มาขึ้นมาจุดสตาร์ทก็ได้ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป ว้าวว้าว โอ้ นะครับ มันก็จะมาประมาณนี้ ก็คือจะยาวต่อไปอ่ะนะยาวไปนู่น แล้วก็อาจจะมีแบบโค้ง แล้วตรงเนี้ยก็คิดว่าจะให้เป็น แบบว่าแนวเขาเรียกไง ไม่ใช่เป็นเวฟอ่ะ จะให้แบบว่า ไหลยาวมาเองเลย ก็จะเคิร์ฟไอ้คาร์ฟมา แล้วก็ไปนู่นพ้นโค้งไป ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ต่อไปในอนาคตก็อาจจะ รอดูติดตามนะครับ หมายถึงในคลิปนะ คือคลิปเนี่ย ก็อยากจะทำให้มันมากขึ้น เพราะว่า ตอนนี้ เริ่ม ไม่รู้จะทำอะไร คือก็เบื่อๆ อยากแบบว่าลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง แต่ก็ไม่มีเวลาที่จะ มันก็เป็น เขาเรียกไง มันก็อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้ อันนี้ก็จะพยายามทำให้มากขึ้น ถ้าใครมีอะไรแนะนำสามารถบอกได้นะครับ อยากให้ลองทำอะไรนู่นนี่ มีอะไรก็อยากจะ ถ่ายให้ทุกคนดู แต่ก็คือตอนเนี้ยมันก็เป็นช่วงแรกๆใช่ไหม เราก็ยังเขินน่ะ มันก็ไม่กล้าถ่าย ไม่กล้าคุยกับใคร แบบว่าถ้าจะไปถือกล้องแล้วก็ไปพูดเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่กล้าอยู่ แต่ถ้ามีเพื่อนอ่ะ ก็น่าจะได้อยู่นะ ต้องรอเพื่อน เพราะนี้มาถ่ายคนเดียวไง ก็อยู่ที่บ้าน ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเพื่อน ก็จะ ถ่ายให้ดูว่าได้ไปไหนมาไหนบ้าง ก็อาจจะมีเร็วๆนี้ก็ได้ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไป เจอกัน น้อง V7 พาหนึ่ง น้อง